เดเซ
ครับ
ป่วยเป็นโรคไต อย่างเดียว
ไปแล้วก็ปวด
ปวดขาด้วย ท่านเทวดาเด็กทำแท้งหนึ่งพาไปหนึ่งกุมารอีกสอง รับขันเก้าอีก ขันเทพใช่ไหม อีกกี่ขันนะเก้าขันเลยเหรอ
เก้าขันครับ
อ่างี้ดีกว่าขันทั้งหมดยังอยู่ครบหรือเปล่ารับมาเก้าขัน
รับขันใช่ไหมท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ถามแล้วเลยกันแล้วหนอ
เขาบอกว่าขันเทพ
อะไร ขันเทพ
ขันเทพเพิ่งจะรับปีนี้
ขันยังอยู่ไหมเล่าพอ
ขันเทพเพิ่งจะรับปีนี้ เมื่อก่อนสามปีที่ติดโควิดไม่ได้มาไม่ได้รับ
สรุปแล้วในบ้านมีกี่ขัน
มีขันเดียวกัน
เหลือขันเดียวเป็นขันเทพมีอิทธิพลอยู่หรือเปล่าท่านเทวดา
ไม่มีอะไรหรอกท่านเอ๋ยขอบอกเลยนั่นแหละนะอย่ามีเลยดีกว่าค่ะขันอะไรหนาก็มีสู้ขันพระรัตนตรัย
อ้าวก็ตัดทิ้งไปตอนนี้กุมารสองยังอยู่เปล่า
ยังอยู่แหละท่านเอ๋ย
อ้าวเด็กพาไปอีกหนึ่งแล้วก็ทำแท้งอีกหนึ่งทั้งหมดเป็นสี่ดวงวิญญาณใช่ไหม
ใช่แล้วแหละหนา
อ่าอ่าอ่า เขาพร้อมจ่ายแล้วใช่ไหม เดือนนี้
เดือนมิถุนายนต้นเดือน
มิถุนาครับ
ต้นเดือนมิถุนาค่ะ
มิถุนาอาจจะจ่ายที่ไหน
ที่เมืองนอกค่ะนอร์เวย์
ก็เป็นคนเดินทางมาจากเมืองนอกสวิตเซอร์แลนด์
นอร์เวย์ครับ
นอร์เวย์อ่า เดินทางมาจากนอร์เวย์ตั้งใจจะมาสื่อสารและพร้อมจะไปปฏิบัติ ที่ประเทศของตนที่พักอยู่ ท่านเทวดา จะต้องจัดการกี่วันยังไงบ้าง
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
กุมารสองใช่ไหมหนอ
ใช่แล้ว
เด็กสองคนสามสิบวันนั่นแหละเด็กกุมารหนออีกยี่สิบวันเอ่ย
ทั้งหมดเป็นห้าสิบวัน
ขอเป็นสองสองงวดได้ไหมเป็น
ไม่ก็
เป็นสอง
เขาจะขอไปสองงวดครับ
ไม่เธอไปทำที่ประเทศเธอไปเธอขอสงวดทำไมอ่ะ
ก็ อาจจะไม่เข้าใจ
ไปก็อาจจะไม่เข้าใจครับ
ทำไมต้องไปบวชนาน
นี่คือข้อมูลเธอก็ไปบริหารจัดการเอาเองเพราะว่า เธอไปทำก็นอก นอกประเทศไทยอยู่แล้วนอกเขตของเราอยู่แล้วไงเข้าใจป่ะเธอตั้งใจทำให้ดีแล้วกัน เข้าใจป่ะ อ่า ก็ถ้าเผื่อว่า ไม่มีอะไรติดขัดก็จะทำรวดเดียวไปเลย ถ้ามีอะไรติดขัดเธอก็ไป ก็ไปไปก็เรียกอะไรไปจุดธูปที่บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปตามนี้แหละเข้าใจไหม อ้าวท่านเทวดาเขาต้องกลับประเทศเขานอร์เวย์ เพราะฉะนั้นเขาจึงขอไปปฏิบัติ ปกติก็ปฏิบัติอยู่แล้วยัง ปฏิบัติก็ปกติก็ปฏิบัติอยู่แล้ว แล้วมีวัดที่นู่นหรือเปล่า ไปวัดไปอยู่วัดได้เปล่า อ่าก็ไปอยู่วัดที่นู่น อ่าอ่าอ่า คือฟังให้ดีนะ ทำแล้วจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็อยู่ที่คนทำ เพราะฉะนั้นจงตั้งใจให้ดีว่า เราก็คือนักบวชและก็เราก็คือผู้ที่เซ็นสัญญาตกลงกับดวงวิญญาณและให้สัจจะกับเทวดาแล้ว ก็ทำให้มันเต็มที่เข้าใจไหมไม่งั้นก็ก็เสียเวลาเปล่าอ่าท่านเทวดาตามนี้เลย
อย่าง องค์กุมารนี่เราสามารถทุบทิ้งได้เลย
ก็บวชให้เขาเนี่ยห้าสิบวันมันก็จะได้ไปเกิดไง
แล้วก็ทุบทิ้งที่ตุ๊กตา
เอาไปทิ้งเลยก็ได้เพราะมันก็ไม่ไม่ไม่อยู่แล้วมันก็ไปเกิดแล้ว อ่า ตกลงเขา จะกินอะไรกันบ้างท่านเทวดา
เด็กสองคนใช่ไหมท่านเอ๋ย
เด็กสองคนแล้วก็กุมารอีกสอง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่รู้ว่า
ยังเด็กเล็กอยู่อ่า
ครับหลวงตาเป็นผู้ชายครับ
สองชาย
ครับ
แล้วกุมารน่ะ
กุมารก็ผู้ชายครับ
ก็สี่ชาย
ครับ
อ่าทั้งทีมสี่ชาย
มีชัยนำชัยเอกชัยแล้วก็ประตูชัยครับ
มีชัย
มีชัย
นำชัย
นำชัย
เอกชัย
เอก
เอกชัยครับแล้วก็ประตูชัยครับ
เอ่อเอก สุชัย
ห้า ชัยชนะ
อ้าว
ชิงบอลโลกเลย
สี่ สี่คนจะกินอะไร
กินข้าวหลวงตา
ว่าไป
อิตาเลียนสปาเกตตี้ บานาน่า อะไรล่ะทูปลาทูน่าน่ะหลวงตา ทูน่าสลัดทูน่านะครับ
หมีเปล่าทูน่า
สลัดทูน่าครับ ครับ ครับนั่นแหละครับแล้วก็ถวายพระไปครับ
อ้าว
ได้อีกไหมหลวงตา
อ่าฮะ ฮะ
ได้อีกไหม
จุดที่สาม
ได้แค่สาม
ประเทศประเทศเธอมีทูน่าเปล่าวะ
มี
นี่ที่หลวงตา
ทูน่ากระป๋องนะครับทูน่ากระป๋องแล้วก็ใส่ผัก
เนอะ ก็นั่นแหละ เอาไปถวายพระ
ทูน่ากระป๋อง
หลวงตาหนูบอกได้อีกไหมหนูได้แค่สามอย่างเลย
อ่าพูดใหม่ช้าๆอ่าให้ทั้งหมดสี่อย่างอ่า
ครับ
อะไรอีกอย่างหนึ่ง
พูดไป
เบอร์เกอร์แล้วก็พิซซ่าครับ
อ่า มีเปล่าอ่า
โอเค
แล้วอะไรอีก
ขนม
ครบแล้วใช่ไหม
ได้อีกเหรอคะ
อ่าครบแล้วใช่ไหมสี่อย่าง
ห้าครับ
อ่าอ่าอ่า
ห้า
ห้าอย่างละ
ครับห้าอย่าง
อ่าอ่าน้ำหนมก็ไปซื้อให้เขาเยอะๆหน่อยช็อกโกแลตด้วยตามนี้
ครับ
อ้าว
ถ้าแล้วไม่พอนั้นมันมีเค้กนะหลวง
เออ เสื้อผ้าอะไร
เสื้อผ้านะครับนักฟุตบอลครับ
อ่าชุดนักฟุตบอล
จะไปชิงบอลโลก
สี่คนเลย
ครับ
ฟุตบอลกี่ลูก
ฟุตบอลชิงโลก
โอ้เยอะไปเปล่าวะ
หลวงตาระดับโลกเนาะลิเวอร์พูลเลยนะ
อ๋อเหรอ
ไปลิเวอร์พูลอ่ะ
สมัยเราเด็กๆมีกันเกือบห้าสิบคนมีบอลอยู่ลูกเดียว
นั่นแหละยุคของหลวงตาอันนี้ยุคใหม่
ของ ของที่สั่งมานี่
อ๋อมันคนละยุคกันใช่ไหม
ครับ
ของใครของมันเลยตอนนี้
ใช่ครับหลวงตา
เออ
ตอนนี้เขาเก็บไว้เป็นอนุรักษ์
อ๋อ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 
ไม่ใช่ของหลวงตาเตะทิ้งแต่เลย
อ๋อเหรอ
ของเรานี่ต้องเก็บแล้วก็มีลายเซ็นด้วยหลวงตา
อ๋อเหรอเออสมัยเราเองทั้งสนามมีลูกบอลอยู่ลูกเดียว
หลวงตาเตะจนเละจนเปื่อยหมดของเรานี่ต้องเก็บไว้เป็นสัญลักษณ์ใส่ตู้โชว์ไว้
เอออนุสรณ์ตามนี้
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่าปล่อยสัตว์
ครับหลวงตา
ว่าไป
สัตว์ที่ว่ายน้ำเก่งที่สุดคือปลาหมอครับ ปลาหมอยี่สิบตัวครับปลาหอยขมมันชักช้าไม่เอาดีกว่าเอากบห้าตัวพอแล้วครับหลวงตา
อ่าทั้ง อ่าสองทานสังฆทานสองชุด
ลองทำสองชุดสี่
ครับ
โอเค
สองชุดสี่ชุดไม่ได้เหรอหลวงตา
สี่ชุดได้ไหมคะสังฆทานนะคะ
แหมไหนๆก็จะไปเมืองนอกแล้วหลวงตามันจะมาทำแบบหืมขี้เหนียวหลวงได้หลวงตา
กระจอก ไม่สมศักดิ์ศรี
เมืองนอกใช่หลวงแม่เขาบอกใครขึ้นเครื่องบิน
ไม่เห็นให้โชคให้ลาภเลย
สังฆทานน้อยเลยอย่างเงี้ย
อ่าอ่าเป็นนักฟุตบอลนอร์เวย์เปล่าวะ
โอเคครับ
ตอนนี้มันต่อไม่ได้หรอกหลวงตามันต้องไปก่อนแล้วมันจะโตมันจะกระเด็นไปตรงไหนเนี่ยลูกบอลเนี่ยหลวงตา
อ่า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 ดูก่อนใช่ไหม
จะไปตามทิศทางลมทางไหนนะครับก็แล้วแต่แรงกำลังลมว่ามันจะเตะได้ถึงไหนอะหลวงตา
อ่าเขาก็ปฏิบัติอยู่แล้วเขาก็มีศีลมีธรรมอยู่แล้ว
ตาคิดว่ามันจะชัวร์เหรอ
ชัวร์ป่ะพูดเนี่ย ชัวร์ มั่นใจมั่นใจ
ไม่ชัวร์มันก็ต้องวัดกันแหละเนาะหลวงตาเนาะ
ต้องดูผลงานรอเวลาก่อน
ใช่ครับ
อ่าตามนี้ไปได้
ครับ
บ๊ายบาย
มาแล้วเหรอหลวงตา
ก็ ทำอะไรนะ
ที่เขาเจ็บป่วยนะครับผมควรทำหรือเปล่าครับ
แต่ผู้บอลอาครับ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปถามใครเลยใช่ไหม
ได้ครับกล้ารับครับ
อ่านี่แหละ
ทำก็กล้ารับครับ ไม่โกหก
อ่า
แต่ถ้าไปแล้วมันก็ดีไม่มีใครทำใช่ไหมหลวงตามันก็ดีขึ้นอ่ะ
อ่าอ่าตามนี้
แต่ถ้ายังอยู่มันก็จุกอกแล้วก็เจ็บอยู่เหมือนเดิม
เพราะว่าไม่มีงานทำก็ซ้อมฟุตบอลในท้องไป
ก็จะให้ไปไหนอะหลวงตา ก็บอกแล้วว่าจะไปใช่ไหมหลวงตาแต่ถ้าไปไม่ได้มันก็ไปไม่ได้ก็ต้องอยู่ตรงนี้ต่อครับ
อ่า ตั้งใจปฏิบัติให้เขาไปตามนี้สาธุไปได้
ได้ยังไม่เที่ยวไหม
ยังยังยัง
ยังไม่ไปอ่ะครับ
เออ บ๊ายบาย
ไม่ลองไปดูมั่งเหรอหลวงตา
ขอบใจมากยังไม่ถึงเวลาตามนี้
หนูยังไม่รู้เลยว่าพาสปอร์ตหนูจะผ่านหรือเปล่าก็จะให้ข้ามประเทศหรือเปล่าหลวงตา
ก็เนี่ยไปลุ้นก่อนตามนี้
แล้วถ้าไปไม่ได้มาหาหลวงตาอีกเหรอ
เอามาเตะแถวนี้ก็ได้ตามนี้
ครับ
บายบาย
แล้วหนูจะมาหาหลวงตาอีกนะถ้าไปไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวก็มาแน่นอนไม่ไปไหนหรอก
ครับ
บายบาย
ครับหลวงตาตาหลวงตานะครับ
จ้า